สวัสดีครับคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาชมขบวนรถธรรมดาที่ 211 กรุงเทพตะพานหินนะครับ ตอนนี้ได้ฮิตาชิแล้วครับ หมายเลข 4517 นะครับ เข้าจอดสถานีอยุธยานะครับ สีดั้งเดิมนะครับ ขณะนี้ได้เวลาออกแล้วนะครับ ขบวน 211 กรุงเทพตะพานหินนะครับ วันนี้ได้ฮิตาชิ 4517 ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ